Waymo บริษัทในเครือของ Alphabet กำลังจะสร้างความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เลยครับในวงการรถยนต์ไร้คนขับ ด้วยการส่ง robotaxi รุ่นใหม่ล่าสุดลงสนาม ซึ่งรถคันนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินเลยก็ได้นะครับว่า ใครจะได้เป็นผู้นำในตลาดนี้ เอาละเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วอะไรล่ะ คืออาวุธลับที่ Waymo จะใช้เพื่อคว้าชัยชนะในการแข่งขันที่ดุเดือดครั้งนี้ ซึ่งคำตอบทั้งหมดนะครับ มันซ่อนอยู่ในรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของพวกเขานี่เอง เอาละครับ ส่วนแรกเรามาทำความรู้จักกับหน้าตาของ robotaxi โฉมใหม่คันนี้กันให้ดีขึ้นอีกนิดดีกว่า และนี่ก็คือ Ojai ครับ อ่านว่า Ojai เป็น robotaxi generation ที่ หก ของ Waymo ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขาเริ่มนำรถรุ่นนี้มาวิ่งให้บริการแบบไม่มีคนขับแล้วนะครับ แต่ยังจำกัดเฉพาะกลุ่มพนักงานกับแขกของบริษัทเท่านั้น ถ้าถามว่าเจ้า Ojai มีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยคือมันใช้รถยนต์พื้นฐานจากจีลี่ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนนะครับ รูปทรงของมันจะดูเหลี่ยมๆกว่ารุ่นก่อนๆ ซึ่งก็ส่งผลดีคือทำให้เพดานสูงขึ้น พื้นที่ข้างในก็เลยดูกว้างขวางโปร่งสบายขึ้นเยอะเลย แถมบันไดทางขึ้นก็เตี้ยลงด้วยทำให้ก้าวขึ้นลงสะดวกมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้จะดูใหญ่ขึ้น แต่ขนาดโดยรวมจริง ๆ แล้ว ยังเท่ากับรถรุ่นก่อนอย่าง Jaguar I-Pace เป๊ะๆเลยครับ เรื่องภายนอกก็น่าสนใจแล้วนะครับ แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ เนี่ย มันอยู่ข้างในต่างหาก เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนรถคันนี้มันเจ๋งแค่ไหน สิ่งที่ทำให้ Ojai ขับเคลื่อนไปได้ก็คือ ระบบที่เรียกว่า Waymo Driver Generation ที่ หก ครับ พูดง่ายๆ มันก็คือสมองกลอัจฉริยะที่ถูกอัปเกรดมาใหม่หมดเลย ถูกออกแบบมาให้เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ต้นทุนถูกลง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันพร้อมลุยในทุกสภาพอากาศครับ เบื้องหลังความเก่งกาจของมันเนี่ย คือการอัปเกรดครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ปรับปรุงใหม่จนลดต้นทุนไปได้เยอะมาก ระบบเรดาร์ที่ล้ำหน้ากว่าเดิม แล้วก็มีกล้อง Imager ตัวใหม่ที่มีความละเอียดสูงถึง สิบเจ็ด ล้านพิกเซลเลยทีเดียวทำให้มันมองเห็นได้ดีขึ้นเยอะ โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องหลายตัวเหมือนเมื่อก่อน แถมยังมีอัลกอริทึมที่พัฒนาขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อรับมือกับฝนแล้วก็หิมะ พร้อมกับระบบทำความสะอาดเซ็นเซอร์ในตัวเสร็จสรรพ ซึ่งคุณซาทิช เจยชันดราน รองประธานฝ่ายวิศวกรรมของ Waymo ก็พูดไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าระบบใหม่นี้จะทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์หลักสำหรับยุคต่อไปของการขยายธุรกิจของเรา โอ้โห ฟังแล้วก็ชัดเจนเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่มันคือรากฐานสำหรับอนาคตทั้งหมดของบริษัทเลยทีเดียว ทีนี้พอมีเทคโนโลยีที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้ว แผนต่อไปของ Waymo คืออะไร เรามาดูแผนการขยายธุรกิจของพวกเขากันต่อเลยครับ แผนของเขานี่วางไว้เป็น step step เลยนะครับ เริ่มจากตอนนี้ที่ให้บริการแค่พนักงานในแคลิฟอร์เนียไปก่อน จากนั้นภายในปี สองพันยี่สิบหก ก็จะเริ่มเปิดให้คนทั่วไปได้ใช้บริการในเมืองเดิมที่มีอยู่แล้ว และตลอดทั้งปีนั้นก็จะขยายไปอีก สิบ เมืองใหม่ในสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ ก่อนที่ในอนาคตจะเริ่มบุกตลาดต่างประเทศ โดยมีลอนดอนเป็นเป้าหมายแรก ให้ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ คือปัจจุบันเนี่ย Waymo ให้บริการอยู่แล้วใน หก เมืองของสหรัฐ การที่จะเพิ่มอีก สิบ เมืองรวดเดียวภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ถือว่าเป็นการขยายตัวที่เร็วแล้วก็ก้าวกระโดดมากๆเลยค่ะ เอาละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้าง ว่าด้วยเรื่องการแข่งขันในระดับโลก ทำไมการแข่งขันนี้ถึงได้ดุเดือดนัก คำตอบมันอยู่ที่ตัวเลขนี้เลยครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าที่ Goldman Sachs คาดการไว้นะครับว่าตลาดเรียกรถโดยสารไร้คนขับทั่วโลก จะมีขนาดใหญ่ถึงเท่านี้ภายในปี สองพันสามสิบ โอ้โห เดิมพันมันสูงขนาดนี้จริง ๆ พอมาดูภาพรวมคู่แข่งก็จะเห็นชัดขึ้นครับ ว่าในสหรัฐเนี่ย Waymo ค่อนข้างนำหน้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Zoox ของ Amazon หรือ Tesla ที่ยังอยู่ในขั้นทดสอบกันอยู่เลย แต่พอเรามองออกไปนอกประเทศเท่านั้นล่ะครับ คู่แข่งจากจีนอย่าง Apollo Go กับ WeRide นี่กลับขยายตัวได้เร็วกว่ามาก ซึ่งนี่ก็คือแรงกดดันสำคัญเลยที่ Waymo กำลังเจออยู่ แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางของ Waymo ก็ไม่ได้ราบรื่นสวยหรูไปซะทั้งหมด เรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่า มันมีอุปสรรคและความท้าทายอะไรที่รออยู่ข้างหน้า ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนตกใจกันได้เลยนะครับ กลุ่มธุรกิจที่ชื่อว่า Alphabet ของ Alphabet ซึ่ง Waymo ก็รวมอยู่ในนั้นด้วยเนี่ย รายงานผลขาดทุนสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเยอะมากเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการเดิมพันกับอนาคตครั้งนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนมหาศาลขนาดไหน แล้วปัญหามันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ มันยังมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย การที่ Waymo ตัดสินใจเลือกรถยนต์ที่ผลิตในจีนมาใช้เป็นฝูงรถในสหรัฐเนี่ย มันก็สร้างความกังวลใจให้กับฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐไม่น้อยเลย และนี่คือเสียงสะท้อนความกังวลนั้นครับ มาจากวุฒิสมาชิกเบอร์นีโมริโนที่กล่าวว่า เรากำลังแข่งขันกับจีน แต่ดูเหมือนว่าคุณกำลังไปร่วมมือกับจีนซะอย่างนั้น ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงแรงกดดันทางการเมืองที่ Waymo ต้องรับมืออย่างหนักเลยครับ แล้ว Waymo ตอบโต้เรื่องนี้ยังไง พวกเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า บริษัทจีนเนี่ยเป็นแค่คนจัดหารถยนต์พื้นฐานเฉยๆ ส่วนประเด็นเรื่องความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของข้อมูล Waymo ก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่า พวกเขาเป็นคนติดตั้งเทคโนโลยีของตัวเองทั้งหมดในสหรัฐ และที่สำคัญคือ ไม่มีการแบ่งปันข้อมูลผู้โดยสารหรือข้อมูลจากเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้น แต่เรื่องที่น่าทึ่งมากของธุรกิจนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าจะขาดทุนมหาศาลขนาดนั้น แต่หลังจากการระดมทุนรอบล่าสุด มูลค่าบริษัทของ Waymo กลับถูกประเมินไว้สูงถึง แสนสองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง แต่ผลตอบแทนก็สูงมากเช่นกัน ของจริง และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอยู่ในมือ แต่ก็ต้องเจอกับความท้าทายทั้งเรื่องการเงิน และเรื่องการเมืองที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ Waymo จะสามารถขับเคลื่อนตัวเอง ผ่านเส้นทางที่ขรุขระนี้ไปสู่การทำกำไรได้สำเร็จจริงหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ทั้งโลกกำลังจับตามองอยู่ครับ